พวกไอ้กุ้ยเนี่ยนะครับเข้ามาสูบบุหรี่โรงพยาบาลเยอะมากผมก็ประกาศเราจัดการรุนแรง
คุณหมอเนี่ยทำไปแบบนั้นเกินกว่าเหตุหรือเปล่าหรือว่าต้องการจะบอกอะไรกับสังคมกันแน่
แต่รายนี้หนักสุดครั้งที่สามเนี่ยจะในหอผู้ป่วยชั้นที่สิบสองอาคารสามของโรงพยาบาลผมไล่มาไปสูบที่อื่นแทนที่ไปสูบข้างนอกตึกต้องไปสูบในห้องสุขาของ โอ พี ดี อาจารย์นึกอาจารย์แล้วห้องสุขาตรงนั้นเนี่ยมันติดกับพื้นที่ที่ผู้ป่วย
มีผู้ป่วยอยู่ที่นั่น
โอ พี ดี เนี่ยกำลังคัดกรอง
คุณหมอปรับ ห้าพัน เรามีสิทธิ์จะปรับคนที่ผิดกฎผิดระเบียบที่เราประกาศเอาไว้ไหม
มันทำอะไรไม่ได้อาจารย์กฎหมายปาหีฮะกฎหมายปาหีปะแล้วที่สุด
ค่ะ
คือเรื่องนี้เนี่ย เมื่อวานนี้มันเป็นประเด็นมากมายเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าหมอเหรียญทองเนี่ยโอ้โหตบเด็ก แล้ว ที่หนำซ้ำยังสั่งแก้ผ้าล่อนจ้อนด้วยเอาละสิแม่ก็ไม่ยอมเดี๋ยวเรามาฟังข้อเท็จจริงกันหน่อยนะว่าคุณหมอเนี่ยทำไปแบบนั้นเกินกว่าเหตุหรือเปล่าหรือว่าต้องการจะบอกอะไรกับสังคมกันแน่ตอนนี้อยู่ในสายกับพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนานะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับอาจารย์เสรีอยู่ป่ะครับ
อยู่ค่ะคุณหมอขาอ่ะ
อยู่ครับ
พี่อาจารย์เสรีครับผมพอดีผมที่
ค่ะ
เชิญครับ
ไปงานศพต้องรบกวนครับ
อ่ะพี่ถามคุณหมออย่างนี้นะคะคุณหมอขาเรื่องราวเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นคุณหมอช่วยเล่าให้พวกเราฟังก่อนเลยค่ะ
ครับคืออย่างนี้นะครับอาจารย์ที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเราเนี่ยนะครับเราประสบปัญหา พวกไอ้กุ้ยเนี่ยนะครับเข้ามาสูบบุหรี่โรงพยาบาลเยอะมาก นะครับ
ค่ะ
นะครับหลายไม่ใช่เพิ่งมีหลายเดือนแล้วผมก็ประกาศนะครับถ้าประกาศทางเสียงตามสายประกาศ เสียงผมเลยนะครับวันนี้ท็อปนิวก็มาทำข่าวไปแล้วก็น่าจะได้ยินเสียงกันประกาศคำเตือนดูเดือดมากนะครับเรื่องการสูบบุหรี่นะครับว่าใครสูบโรงพยาบาลโรงพยาบาลเป็นเขตปลอดบุหรี่อย่างเด็ดขาดนะครับเราจัดการรุนแรงนะครับจริงๆเราไม่ได้จัดการอะไรนี่เป็นรายแรกเราจัดการมาหลายคนแล้วนะครับมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็หลายตัวเลยผมเรียกเป็นตัวนะฮะ
อืม
นะครับสูบสูบกันสูบกันสูบกันในหอผู้ป่วยอย่างเงี้ย แต่รายนี้หนักสุดนะครับรายนี้เนี่ยนักข่าวช่องสามชื่อโบ๊ทผมออกชื่ออย่างนี้เลย
อ่าครับ
นักข่าวช่องสามชื่อโบ๊ทบอกผมว่ารายนี้เนี่ยสูบครั้งที่สามนะครับ ครั้งที่หนึ่งสองเนี่ยฮัลโหล
ค่ะ
ครับ
ได้ยินไหมฮะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินครับ
ครั้งที่หนึ่งสองเนี่ยไปสูบภายนอกอาคารนะครับ ครั้งที่สามเนี่ยจะในหอผู้ป่วยชั้นที่สิบสองอาคารสามของโรงพยาบาลผมซึ่งเป็นหอผู้ป่วยที่ภรรยาของตัวเองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นอนรักษาคือภรรยาภรรยาเขาตั้งท้องอยู่แล้วลูกดิ้นน้อยลงหมอที่โรงพยาบาลก็เลยแอดมิด รักษาไม่กลัวเด็กจะตายในครรภ์ก่อนกำหนดนะครับ
ค่ะ
ก็รักษาจนอาการดีขึ้น นะครับตัวเองก็จะสูบบุหรี่ในหอผู้ป่วย เมียก็ไล่ออกไปเพราะว่ากลัวว่าลูกในท้องจะแย่ คือเห็นแก่ตัวทั้ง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 ผัวทั้งเมียนะฮะ นะครับแล้วก็เลยก็ลงไล่มาไปสูบที่อื่นที่นี่ตั้งใจจะสูบในหอผู้ป่วยเลยนะครับครั้งที่สามเนี่ยแต่ครั้งที่หนึ่งเราที่สองเราไม่
ค่ะ ค่ะ
อะไรนอกตึก
อืม
ก็เลยลงมาสามีก็บอกเลยก็เลยลงมามาสูบมาที่อาคารก็ลงมาจากลิฟต์ชั้นสองมาที่ชั้นหนึ่งเข้ามาสูบแทนที่ไปสูบข้างนอกตึก ก็มาสูบใน ห้องสุขาของ โอ พี ดี อาจารย์นึกอาจารย์อาจารย์
โอ้
ค่ะ
อาจารย์
ซึ่งมีผู้ป่วย
นึกออกค่ะนึกออก
อาจารย์
ใช่
ค่ะ
โอ พี ดี แล้วห้องสุขาตรงนั้นเนี่ยมันติดกับพื้นที่ที่ผู้ป่วย
มีผู้ป่วยอยู่ที่นั่น
โอ พี ดี เนี่ยกำลังคัดกรองนะครับตอนกลางคืนคนไข้ลงมาเรายึดทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาก็รอรอคัดกรองเพราะมันเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับนะครับนั่งรอตรวจตอนกลางคืน
ค่ะ
กลิ่นควันบุหรี่เนี่ยมันก็จะถูกดูดเข้าไปในระบบอากาศจาก
อ่
อือหือ
ห้องน้ำ
า
แล้วก็มาเป่าในอาจารย์เราคิดดู โอ พี ดี พันกว่าตารางเมตรอ่ะมันเนี่ยนะครับ
มันก็คลุ้งเลย
ก็เป็น ก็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 เชิญสูบควันมือสองกันไปทั่วหน้า
ค่ะ
นะครับ ก็คนไข้ก็ร้องร้องร้องเรียนเจ้าหน้าที่ว่ามีคนสูบบุหรี่ในห้องน้ำนะครับลูกน้องผมก็เข้าไปตรวจนะครับที่เขาบอกว่าเจ็ดแปดคนนะนะครับนะครับก็เพราะถูกคนไข้รายงานก็ไปจับตัวมานะครับ นะครับจับตัวมาก็ยึดโทรศัพท์ไว้แล้วตามแม่มานะครับให้มาเสียค่าปรับ แม่ก็แม่ก็พูดว่ามันมีสิทธิ์อะไรมายึดนะอย่างนี้อย่างนั้นนะครับนะครับคือปัญหาอะไรปัญหาคือ คือสูบเนี่ยนะครับมัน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 เหิมเกริมกันขนาดสูบกันตรง โอ พี ดี กันแล้วอาจารย์ว่างั้นเสร็จที่เรื่องห้องน้ำเนี่ยนะ
อ่าฮะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอสารเตี้ยหรือเปล่าผมก็ไม่ใช่สารเตี้ยนะผมก็จัดการนะเพราะผมผมประกาศทุกสองชั่วโมงนะฮะ นะครับเตือนแล้วเตือน
อ่าเตือนก็แล้ว
ประกาศในห้องส้วมก็มีสิทธิประกาศ
แล้วนี่ก็ทำมาเป็นครั้งที่สามแล้วด้วยอ่ะคุณหมอแต่เด็ก
นะครับ ครั้งต่อไป
แต่เด็กสิบสี่เนี่ย
ครั้งที่สาม
เขาบอกนะเขายอมรับอ่ะ
มันผมไม่รู้หรอกครับว่าอาจารย์
ค่ะ
ผมผมเรียนตรงผมเห็นหน้าตาผมไม่เห็นเป็นเด็กสิบสี่เลยนะ นะครับหน้าตาก็ผมยาวหน้าก็แก่เกินวัยยังผมว่าน่าจะ ผมไม่รู้เราเป็นเป็นเด็กนะครับ
อ่าฮะ
มีเรื่องแล้วไปแจ้งความบอกว่าอายุสิบสี่นะครับกลายเป็นว่าผมตบเด็กถ้าผมถ้าผมรู้สิบสี่ผมก็ระมัดระวังนะครับผมยาวหน้าแก่นะครับ
อ่าท่านผู้ชมก็ดูสภาพเอาแล้วกันนะฮะ
แล้วเป็นเป็นคนมีเมียอาจารย์มีภรรยามีลูกกำลังตั้งท้องอยู่
เออ
ค่ะ
นะครับเป็นพ่อคนนะครับ นะครับเดี๋ยวจะมาสื่อก็ประโคมข่าวหาผมตบเด็กไอ้ผมก็ขอโทษนะครับเสียอารมณ์นะไอ้ผมไม่ใช่คนเถื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมตบปุ้ยอ่ะผมตบ
คุณคุณหมอแต่แต่แต่ไอ้น้องเนี่ยเขายอมรับว่าว่าไม่รู้ว่าว่าไม่ไม่ไม่ให้สูบบุหรี่เออใช้ได้ไหม
ไม่สูบ
พูด พูดพูดกันไป เขารู้ครับโรงพยาบาลผมประกาศทุกสองชั่วโมงเสียงดังสนั่น
แต่
โรง
อืม
ป้ายก็ชัดนะ
พยาบาลผม ประกาศคำเตือนห้ามสูบบุหรี่นี่ดุเดือดที่สุดในโลกนะครับ
เออป้ายชัด ค่ะ
อาจารย์เดี๋ยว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 ผมกลับจากงานศพผมจะ ผมจะหาคลิปเสียงผมเนี่ยให้ฟังจริงๆหลายช่องก็เผยแพร่กันไปหมดแล้ว
ค่ะ อ่ะคุณหมอขา
ท็อปนิวก็น่าจะบันทึก
ทีนี้ถามถามสองเรื่อง
นะครับ
เรื่องที่หนึ่ง คนเขามองว่าเรื่องของการทำร้ายร่างกายแบบตบหน้าเป็นการใช้สารเตี้ยอันนี้คุณหมอจะอธิบายยังไงคะ
ก็แล้วแต่มุมมองนะครับถ้ามันเป็นผิดถ้าเป็นผิดกฎหมายผมก็รับผิดผมก็เขียนอยู่แล้วนะครับ
อ่าคุณหมอก็ยอมรับตรงนี้ไปอ้าวแล้วที่สั่ง
ว่าอะไรก็ตามที่ผมผิดกฎหมาย
ที่ให้เด็ก แก้ผ้าคุณหมอ
ผมรับผิดกฎหมายนะครับ
อ่า และเรื่องที่สองคือ
กระทำอนาจารเด็กผิดกฎหมายนะครับ
ค่ะ เรื่องที่สองให้แก้ผ้าล่ะคะ
นะครับ ก็เป็นการถ้าตัวการทำผิดอนาจารก็ก็รับเป็นการผิดตามกฎหมาย
ค่ะ
อืม
อาจจะโดนโดนโทษสิบห้าปีจำคุกสิบห้าปีผมก็ยอมติดคุกนะครับ
ค่ะ
นะครับผมคดีนี้ง่ายมากนะครับแต่เหตุทั้งหมดเนี่ยนะครับมันมีมูลเหตุ มูลเหตุจาก ผมไม่เรียกเด็กนะครับผมเรียกไอ้กุ้ยนะครับอาจารย์เพราะมัน
ค่ะ
อาจารย์เห็นหน้าตามอาจารย์ไม่ไม่คิดว่ามันเป็นเด็กนะครับ คนมีเมียมีลูกอะไร
อ่าใช่
คือข่าวสื่อเนี่ยพยายามมาขายข่าวด้วยกันภาพเหมือนผมโหดร้ายทำร้ายเด็ก
โหดร้าย
อ่า
ผมเรียกไอ้กุ้ยไม่เรียกเด็กนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุมันเกิดจากไอ้กุ้ยก่อเหตุก่อน
กับเด็กอ่า
อ่า
ค่ะ
นะครับ
คุณหมอแต่คุณหมอแสดงว่าต้องต้องเจ็บใจตรงที่ว่าจริงหรือไม่จริงที่ว่าโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเนี่ยเคยไฟไหม้จากการที่มีคนสูบบุหรี่
ผมถามตาม ถูก เรื่องนี้เนี่ยครั้งที่หนึ่งเนี่ยเมื่อประมาณปีห้าแปดห้าเก้าวันถูกจำช่วงไม่ได้คุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์หรือหมาแก่เนี่ยอ่านข่าวตอนเช้าเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ว่านะไม่คือไม่สูบบุหรี่ในห้องส้วมอย่างนี้นะครับจนไฟมันไหม้แล้วเราก็ดับ แต่ตอนนั้นเราเราดับอยู่ได้นะในส้วมนะครับ
ค่ะ
ดนัยสวัสดิ์เป็นคนอ่านยังอ่านข่าวคุณ ผู้หญิงที่นั่งข้างๆอ่ะนะครับคนหนึ่งยังโทรมาถามผมเลยคุณหมอมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเจ้าที่โรงพยาบาลนี้มันเฮี้ยนจังว่าผมอย่างนี้ด้วยนะพี่พี่ดนัย ดนัยเอกมหาสวัสดิ์นะครับรายการตอน
อ่าอ่าอ่า
ค่ะค่ะ
เช้าเนี่ยนะครับ
ครับ
อีกครั้งหนึ่งครั้งที่สองเมื่อปีหกสี่อันนี้ไฟไหม้ชั้นหนึ่ง อาคารหนึ่งจนผมวันนี้ผมยังกำลังซ่อมอยู่เนี่ยอาจารย์
อ่าเร็วๆนี้เอง
ไฟไหม้แผนกเอ็กซเรย์ผมทั้งหมดเลยผมหมดไปสามสิบล้านแต่หมดไม่เป็นไร
โอ้ ค่ะ
คนไข้ไม่ไม่คนโรงพยาบาลผมไม่มีใครเป็นอะไร
ค่ะ
วันนั้นรถดับเพลิงประมาณเจ็ดโมงเช้าอ่ะนะครับ นะครับนี่ก็เหตุตอนที่สอง
ค่ะ
คือปัญหาบุหรี่เนี่ยนะอาจารย์นอกจากมันเป็นสารก่อมะเร็งปอดแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
มันยังเป็น มันเป็นยังเป็นสาเหตุแห่งเพลิงไหม้ซึ่งในสถานพยาบาลซึ่งมีคนไข้เยอะเนี่ยมันจะเกิดโศกนาฏกรรม
อ่าอัคคีภัย ค่ะ
นะครับ
อืม
ใคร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 มันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนรวมสร้างสาธารณภัยต่อคนส่วนรวมจำนวนมากมันเป็นเรื่องอันตรายมากนะครับแล้วไม่มีโรงพยาบาลไหนในโลกหรอกครับเขาให้สูบบุหรี่
อืม อ่ะทีนี้อีก
อืม
นะครับแต่วันนี้ที่ประเทศไทยเราปล่อยปละละเลยกันนะครับนะครับ
เรื่องหนึ่ง ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งคุณหมอปรับ ห้าพัน อันนี้ตามกฎหมายเนี่ยนะคะเราในฐานะเจ้าของสถานที่เนี่ยแต่ไม่ใช่ตำรวจเนี่ยไม่ใช่ศาลเนี่ยเรามีสิทธิ์จะปรับคนที่ผิดกฎผิดระเบียบที่เราประกาศเอาไว้ไหมคะคุณหมอคะ
ผมก็ไม่เคยเห็นมีใครปรับได้สักคนนะนะ
ค่ะ
ขู่ขู่กันทั้งนั้นมีมีโรงพยาบาลเอกชนมาปรับสองแสนด้วยก็ขู่ก็ก็ขู่ขู่นั้นเขารู้ไปทั้งนั้นว่ามันทำอะไรไม่ได้อาจารย์
ค่ะ
กฎหมายปาหีฮะกฎหมายปาหีบ้าแนมที่สุดนะครับ
คือปรับจริงก็ได้แค่ตามกฎหมาย
ค่ะทีนี้คำถามสุดท้าย
นะ
เมื่อเหตุเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วแม่เขาไปฟ้องคุณหมอรู้สึกยังไงกับการที่แม่เขาไปฟ้องเรื่องที่คุณหมอทำคะ
ครับ ครับ ถ้าผมว่าเป็นเขาเขาใช้สิทธิตามกฎหมายก็ถูกต้องของเขาแหละ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ผมนะครับเขาใช้สิทธิตามกฎหมายมันผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คัดค้านแม่อะไรเขาเขาเขาเห็นว่ามันไม่ถูกต้องตามกฎหมายเขาก็ฟ้องแจ้งความนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมถ้าผมผิดผมก็ต้องรับผิด นะครับเป็นความผิดอาญาทำร้ายร่างกายนะครับอะไรเมิดสิทธิส่วนบุคคลไปจับเขาแก้ผ้าล่อนจ้อนอนาจาร
อ่า
นะครับแล้วเขาบอกว่าลูกเขาอายุสิบสี่อ่ะผมก็บอกผมก็บอกว่าผมไม่รู้อ่ะนะว่าผมเห็นหน้าตาผมเผ้าลุงยาวหน้าตามีเมียแล้วมีลูกแล้วผมก็จะไปรู้ได้ไงเด็กสิบสี่หรือเยาวชนอายุ
ค่ะ
อืม
สิบห้าเพราะว่าผมอายุสิบสี่สิบห้าผมยัง
<chuckles>
เอาผู้หญิงไม่เป็นเลยพูดกันตรงๆนะครับ
อา
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นมีเมียขนาดนี้แล้วนะครับ เขาเป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วแล้วถ้าผมผิดหมายผมก็ต้องรับผิดแต่กระบวนการยุติธรรมก็ต้องให้ความความเป็นธรรมกับผมด้วยว่าผมอยู่ดีๆไปลากเขามาตบอย่างนี้หรือไม่
ค่ะ
อืม
แต่ผมบันดาลโทสะเพราะอะไรเหตุเกิดจาก
ค่ะ
เขาเขาก่อเหตุ พิพาทขึ้นมาก่อนผม
อ๋อและอีกเรื่องหนึ่ง
เขามาสูบบุหรี่แล้วปล่อยควันเข้ามาอย่างเงี้ยเขาเป็นผู้เดือดร้อนเสียหายโดยปริยายหรือเปล่าผมก็ไม่รู้
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเอาผมผิดผมก็ผิดผมก็รับผิดคดีนี้เนี่ยนะอาจารย์อาจารย์อาจารย์เสรีครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมเนี่ยไม่เจ้าเล่ห์ไม่แถเลยนะครับ
อ่า
ผมจากเขาผมเขียนเลยตอนแรกเขาบอกหมอดังไม่ไม่เอ่ยชื่อผมประกาศเลยผมแล้วนี่แหละ ลูกน้องผมบอกว่า ตอนแรกจะจะไปช่วยผมลบฟิล์มวิดีโอผมไม่เอาอย่าทำอย่างคนอื่นเขาวิดีโอมีภาพผมยังไงปล่อยให้เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
แล้วจะบอกเป็นมันไม่ชัดบอกเป็นเป็นเป็นแพทย์ผมไม่เอาไม่ผมทำเองผมรับผิดชอบเองคนอื่นอย่าเกี่ยว
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องสุดท้ายตกลงมีแว้นมาจริงไหมคะ
นะครับ จริงครับนะครับแต่ว่าไม่กล้าโรงพยาบาลเพราะอาจารย์เสรีครับโรงพยาบาลผมไม่เหมือนโรงพยาบาลบ้าน
ค่ะ
ไม่เหมือนโรงพยาบาลเอกชนไม่เหมือนโรงพยาบาลรัฐในประเทศไทยเป็นโรงพยาบาลการโหดที่สุดในในโลกนะครับ
ค่ะ
นะครับผมไฟเขียวหมดนะตะเกเรมามาตีกันในพื้นที่โรงพยาบาลผมนะครับผมจัดการหมดผมเจอมาเยอะนะครับผมก็จัดการมาเยอะเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลผมเนี่ย อันธพาลกล้ายุ่งนะครับนะครับได้พวกไอ้พวกปุ้ยทั้งหลายนี่ไม่กล้ายุ่งนะครับผมเรียกอาจารย์ตรงๆอย่างนี้นะครับพอเข้ามาก็ก็ก็ต้อนรับครับแต่ว่าต้อนรับอีกแบบนะครับ
ครับ
ต้องอีกแบบ
ก็พูดกันแบบตรงๆครับ
เอา เอาละครับคุณหมอขาวันนี้ได้ข้อมูลจากคุณหมอขอบคุณมากนะครับคุณหมอขา
ครับผม ต้องดูเดือดหน่อยนะอาจารย์ขอโทษนะ
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่อาจารย์นี่ไม่ไม่ไม่สัมภาษณ์เลยเพราะว่าจะรีบไปงานศพ
ได้ครับผมขอบพระคุณคุณ
ค่ะโอเคค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
หมอมากครับให้เกียรติสัมภาษณ์รายการเรื่องลับมากครับ
เราจะติดตามเรื่องราวต่อไปนะคะ
ครับผม
ครับนี่ฮะคุณหมอใจเด็ดใจนักเลงจริงๆนะคุณหมอตรงๆเลยนะ
คือข้อแรกเนี่ยนะคะ พี่เองเป็นคนที่
อืม
ติดใจเรื่องนี้ตลอดเวลาก็คือว่า เวลาเด็กทำผิดเนี่ยมักจะอ้างอายุ
อืม
นะคะ บางทีคนที่มีความผิดเพราะไปจัดการกับเด็กเหล่านี้อ้างอายุจำได้ไหมเรื่องนักมวยกับเด็กผู้หญิงอะก็ไปอ้างเรื่องอายุ
ได้ ได้
แต่พอเราดูคลิปดูอะไรต่างๆเราก็เห็นอาการของเด็กผู้หญิงและแม้แต่เราฟังเพื่อนพูดเพื่อนก็จะพูดเป็นอย่างไรแต่เสร็จแล้วก็เอาเรื่องอายุเข้ามา กรณีนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะเด็กคนนี้มีลูก เป็นพ่อคน แต่ว่าสุดท้ายอายุจริงสิบสี่
เคสนี้เนี่ยแม่เนี่ยเขาบอกว่าเขาบอกว่ายอมรับว่าลูกเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อย
อันนี้ต่างจากพ่อแม่คนอื่น
ดีเท่าไหร่ต่างจากพ่อแม่คนอื่น